ไมล์สองพัน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ ดูไอ นี่ไอไม่มีไอนะครับยังเป็นรถใหม่อยู่ของจริง นี่เผาหัวแล้ว แหมแล้วลองฟังเสียงเหยียบอะ คันนี้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับใบด้านหน้าแล้วก็ผ่านหลังหกนะครับ อ๋อง่ายแป๊บเดียวนี่ขนาดไม่ได้สตาร์ทตั้งนาน ฟังเสียงเครื่องเลย อ๋อ ใส่ พี ที โอ ไว้โอ้โห <laughs> ใส่ พี ที โอ ไว้จะสตาร์ทไม่ติดนี่ยกล้อหน้าฮะยกล้อหน้าใครไม่เคยเห็นรถใครยกล้อหน้า สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยครับ คลิปนี้ผมยืนอยู่ที่ร้านอารีการเกษตรอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรถไถคูโบต้ามือสองวันนี้มีให้เลือกถึง สามสี่ คันด้วยกันนะครับทุกคนตั้งแต่รุ่นเล็กๆรุ่นสามสิบหกมีสามสิบหกมีห้าสิบนะครับมีสี่สิบห้ามีหกสิบไปยันเจ็ดสิบนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับว่า รูปร่างลักษณะเครื่องจะเป็นอย่างไรบ้างกันนะครับท่านผู้ชมแต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจใจให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าได้เดินทางหาคลิปให้กับทุกคนได้รับชมกันนะครับทุกคนโอเคเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ มาดูคันนี้กันก่อนครับทุกคนคันแรกทางด้าน เหนือสุดครับคันนี้เป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับเป็นรุ่น ดี ที เดี๋ยวผมดูขึ้นไปดูนี่ก่อน ดูดิดูไมล์เท่าไหร่แล้ว ปีน่าจะเป็นนะผมไม่ได้ถามปีไมล์สองพัน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ ไมล์ดิจิทัลนะฮะ อยากลองสตาร์ทเครื่องโชว์ก่อนนะ โอ้โหเครื่องนิ่มดีทุกคน นะ เครื่องนิ่มดี คันนี้อุปกรณ์สามชิ้นนะฮะ เป็น ของคูโบต้าครับเป็นของคูโบต้า ใบด้านหน้าก็คูโบต้านะฮะ ขาหลังก็เป็น ตราช้างนะครับขาหลังก็เป็นตราช้างเหมือนกัน ยี่สิบสี่หกครับ เบอร์ยี่สิบสี่ นะ เจ๊รถปีอะไรเนี่ย
รถปีห้าเก้า
โอ้รถปีห้าเก้าใช่ไหม
อ่า
อ่าครับรถคันนี้ปีห้าเก้านะครับทุกคน
สีเดิมไม่มีเยิ้ม
เดิมๆแล้วนี่ยังไม่ได้นี่ยังไม่ได้แกะเลยใช่ไหม
ยังไม่ได้แกะอะไรเลยครับผม
เดิมๆเลยใช่ไหม อืมไม่มี
คลัตช์ก็ไม่เคยสับท่อน
ไม่มีการนะ
รถก็ไม่ขยับ
ไม่มีการทำสีเลยนะครับ รถใหม่ๆเลยปีห้าเก้านี่ปีหกหกก็เจ็ดปี รถเจ็ดปีไมล์สองสองพันกว่า
เออสองพันหน่อยๆเดิมครับ
ยางนี่น่าจะเดิมหรือเปล่า ยางเดิมเนาะ
ยังเดิมครับผม
ยังไม่เคยเปลี่ยนเลย นี่นะเป็นรถรถไร่หรือรถนาเป็นรถนาเนาะ
รถนาแต่นาไม่น่าลงนาเยอะหรอกดูสภาพแล้ว
รถนาอืม เพราะว่าเจ็ดปีไมล์สองพันกว่า ไมล์สองพันกว่า
โอ้ยโอเคไม่มีผุ
ก็คือ สภาพโอเคเลยครับไม่มีผุนะ ดูไอ นี่ไอไม่มีไอนะครับยังเป็นรถใหม่อยู่ครับทุกคนก็แค่เจ็ดปีแค่นั้นเอง ดูควัน ไฮดรอลิกปกตินะ ทดสอบไฮดรอลิกเลย นี่ไฮดรอลิกปกติฮะ แน่น แน่นพี่ โอเค นี่เป็นไงฮะทุกคนก็ อุปกรณ์สามชิ้นโรตารี่ของอะไรตาช้างป่ะโรตารี่ตาช้างผ่านหน้าตราช้างผ่านหลังตราช้างนะครับอุปกรณ์สามชิ้นคันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ สี่ สี่สามสี่สามห้านะครับสี่แสนสามหมื่นห้าพันนะครับราคานี้ก็ต่อรองกันได้นะครับโทรมาต่อรองกันได้เลยสภาพยังเดิมๆอยู่นะฮะทั้งคันเลยฮะ
เดิมทุกชิ้น
ทั้งทั้งคันเดิมทุกชิ้นเลยนะครับ ผ่านไปหนึ่งคันนะครับ มาดูคันต่อไปคันที่สองคันนี้เป็นคูโบต้าสี่ห้าปีห้าหนึ่งครับทุกคน อุปกรณ์สองชิ้น อุปกรณ์สองชิ้นก็ผ่านตราช้างนะ ผ่านตราช้าง ราคาเท่าไหร่นะคันนี้ ยี่สิบสามครับสองแสนสามหมื่นบาทนะครับอุปกรณ์สองชิ้นสองแสนสามหมื่นบาทเสียลองสตาร์ทเสียงเครื่องหน่อย เดี๋ยวให้เสียสตาร์ท โชว์เสียงเครื่องหน่อยนะ
เครื่องดีครับผมคันนี้เครื่องดีแกดี
ยังไม่ได้เผาหัว
เช้ากลับมา
รุ่นสี่ห้ารุ่นนี้ต้องเผาหัว
แห้งทั้งคัน
ฟังสิ นี่เผาหัวแล้ว แหมแล้วลองฟังเสียงเหยียบอะ ลองยกเลยลองลองเทียบสอบข้างข้างหนึ่ง โอ้นี่ก็แน่นพอสมควรนะครับทุกคน นี่ก็เก็บสีล้อนิดเดียวนะเก็บสีเฉพาะล้ออย่างอื่นไม่ได้เก็บ ไฮดรอลิกปกตินะ เนี่ย
ไปเร็วแรง
ผ่านห้าครับ ผ่านห้า ยี่สิบสี่ห้า เอฟ คันนี้สองแสนสามหมื่นบาทครับอุปกรณ์สองชิ้น คันที่จะเอาไปไว้ในสวนในไร่นะครับทุกคน ไถสวนไถไร่ ไถนาปั่นนานะครับ ซื้อโรตารี่เพิ่มเอา สองแสนสามหมื่น บาทถ้วนนะครับคันนี้สองแสนสามหมื่นบาทถ้วน มาอีกคันนึงครับคันนี้เป็นรุ่นใหญ่หน่อยหนึ่งนะฮะ เจ้าหกศูนย์นะคันนี้ คันนี้อยาก อยากจะปล่อยเต็มที่เลยไม่รู้จะสตาร์ทติดหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยว
เจไปไหนวะเนี่ย
คันนี้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับใบด้านหน้าแล้วก็ผ่านหลังหกนะครับ อ๋อง่ายแป๊บเดียวนี่ขนาดไม่ได้สตาร์ทตั้งนาน นี่หกศูนย์ คันนี้
เจอแล้วครับ
อุปกรณ์สองชิ้น สามแสนสามหมื่นห้าพัน
ครับผม
สามแสนสามหมื่นห้าพันบาทนะครับราคานี้
ปีห้าสาม
รถปีห้าสามนะครับ ไม้เท่าไหร่ละ
ไม่ไม่เห็นละ
ไม้ไม่เห็นละอ่าไม้ไม่ต้องไปดูว่าปีห้าสาม ก็สิบสองปีสิบอ่าสิบสามปีนะครับทุกคนก็ เนี่ยเอามาดูนะฮะไฮดรอลิกปกตินะฮะขึ้นลงเร็ว อ่า อืมโอเค นี่ก็ ตอนนี้ใส่ผ่านไม่ได้เพราะว่ามันเกะกะนะถ้าจะ สนใจจริงก็มีฮะทุกคน อืม
มีเดิมตรง นี้หน่อยนะ control
อ๋อเยิ้มตรง control แล้วก็ไหลลงนะ
ไหลลงไปอาบตรงนี้ไม่มีไม่ไม่ไม่เกี่ยว
อ๋อ ตรงนี้แห้ง
ครับตรงนี้เยอะจาก control
อ๋อรั่วข้างบนนิดนึงแล้วก็ไหลมันเลยทำให้เยิ้มข้างล่างอ่ะโอเคครับสามแสนสามหมื่นบาทครับทุกคนเออสามแสนสามหมื่นห้าพันบาทนะฮะ เอ็ม หกสิบ นะถ้าต้องการก็ติดต่อได้
ไม่มีขยับ
แน่นอ่า นี่สามคันแล้วสามคันผ่านไปเลยมีอีกคันหนึ่ง มีอีกคันหนึ่งฮะสามหกรีวิวคลิปเดียวจบเลยนะครับ อีกคันหนึ่งครับคันนี้สามหก แอล สามหก ดี ที
อุปกรณ์สามชิ้น
อุปกรณ์สามชิ้นปี
หกห้า
ปีปีปีเท่าไหร่
มันจดทะเบียนปีห้าเจ็ดครับผม
ปีห้าเจ็ดรถปีห้าเจ็ด
ดีที
ไม้ขาดไหม
ไม่ขาด
ไม้ขาด ฟังเสียงเครื่องเลยฮะ
อ้าว
แบบไม่มี แบตหมดครับแบตหมด
โอ้ใส่วิดีโอไว้ว่าอยู่
อ๋อ ใส่ พี ที โอ ไว้โอ้โห <laughs> ใส่ พี ที โอ ไว้จะสตาร์ทไม่ติดนะครับรถ รถไถคูโบต้า นี่ ลองวิ่งสักรอบแล้วเสีย หมุนสักไปหมุนสักรอบยกล้อยกล้อสักรอบเลย <laughs> นี่ยกล้อหน้าฮะยกล้อหน้าใครไม่เคยเห็นรถไถยกล้อหน้า นี่ พี ที โอ ครับปกตินะครับนี่เอาไปปั่นหญ้ามาแล้วนะฮะ ที่นี่เราซื้อมาเราเราเราต้องทดสอบใช้ด้วย
พอแน่
โอ้แน่นและแน่นแน่นอันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้ยี่สิบหก
สามชิ้นใช่ไหม
สามทิศ
อุปกรณ์สามชิ้นยี่สิบหก รถปีห้าห้าเจ็ด
รถรถจดทะเบียนปีห้าเจ็ด
รถจดทะเบียนปีห้าเจ็ด อุปกรณ์สามชิ้นนะครับ โรตารี่จอมหมุนตราช้าง รุ่นไหนรุ่นหนึ่งหกห้าป่ะ
เอ
หนึ่งหกห้าป่ะ
หนึ่งหกหนึ่งหกสาม
อ๋อหนึ่งหกสาม
หนึ่งหกสามดี หนึ่งหกสี่ ไม่หนึ่งหกสามก็หนึ่งหกสี่ครับผม
อืม ซีเรียลอยู่นะ
น่าเป็นหนึ่งหกสาม
ผ่านผ่านผ่านเท่าไหร่ผ่านยี่สิบสี่ป่ะ ตัวนี้ป่ะ อ๋อนี่ผ่านยี่สิบสองฮะ
ยี่สิบสองสามหก
ผ่านยี่สิบสองหกนะ แอล สามหกก็คือผ่านยี่สิบสองฮะ ฮะ ใช่เหรอ ยี่สิบสองห้า
อันนี้อันนี้ขายแล้ว อันนี้ของทำแล้ว
อันนี้อันนี้ไม่ตัวนี้ยี่สิบสองห้า อ๋อ อ๋อตัวผ่านตัวนู้น
ครับผม
ท่านนี้ไม่ทำสี
เดี๋ยวไปทำสีตาช้าง
อ๋อนี่ นี่ผ่านตราช้างนะครับไม่ได้ทำสี ยี่สิบสองหกฮะ หกหรือห้าห้าเลย
ห้าครับผม
ยี่สิบสองห้า
โค้งที่หก
อ่านะฮะทุกคน สองหกสองเลยสองหกห้าหรือว่าสองหก ธรรมดา
สองหก
สองหกฮะ ราคาสองหกนะฮะคันนี้อุปกรณ์สามชิ้น สามหกศูนย์แปดใครที่กำลังมองหาอยู่นะฮะติดต่อได้เลย ฮะ
เจ็ดศูนย์อะรีวิวตอนทำงานดิ
อ๋อ คันนี้ก็ขายครับนี่นี่มาดู คันนี้ก็ขายนะ ไปเลยวิ่งไปเลย นี่ก็ขายอันนี้วิ่งงานอยู่เลยนะครับในลูกน้องกำลังเอาหญ้าให้วัว เอ็ม เจ็ดสิบ ใช้งานได้ปกตินะ โอ้นี่ไปช็อปหญ้ามาเท่าไหร่นะ คันนี้เท่าไหร่เสีย สามเจ็ดห้า
ครับผม
สองชิ้นโอเคนะบอกแล้วว่าที่นี่มีหลายคันนะครับถ้าสนใจคันไหนก็โทรศัพท์ติดต่อสอบถามได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะครับทุกคน อ่ะเอาเสียวิ่งรอบนึงนะไหนๆก็โชว์มาไหนๆก็สตาร์ทเครื่องแล้วโอเคครับทุกคนก็อย่าง ที่เห็นในรีวิวนะครับถ้าท่านใดสนใจคันไหนไม่ว่าจะเป็นสามหก สี่ห้า ห้าศูนย์ หกศูนย์หรือเจ็ดสิบก็สอบถามได้เลยตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพัฒพลคนรักหญ้าด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ